ว่างๆก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงต่อเด้อครับพี่น้องครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับเนาะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนกว่าวิวแล้วนะครับเนาะใกล้สิแปดล้านแล้วพี่น้องดันดันแปดล้านครับ นะครับ ฟังเรื่อยๆครับม่วนทุกมื้อคือเก่าครับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะ นะครับ เจ็ดล้านกว่าแล้วครับเจ็ดล้านเจ็ดแสนกว่าวิว ใกล้เจ็ดล้านแปดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้ฮอดแปดล้านพี่น้องเอา ฟังซอยกันครับ กระจายข่าวซอยกัน ดันดันดันสิว่าสิบล้านบ่ครับ ฮอดฮอดเมษายนเนี่ยครับถึงสงกรานต์สิบล้านบ่ครับ มันอาจจะเหลือเนาะพี่น้องเนาะ สิบล้านใช้สงกรานต์มาเลยครับ อ่า ขอสิบล้านวิวแล้วครับก่อนสงกรานต์ครับ เอฟ ซี ทุกๆพลังครับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ นะครับ ก่อนสงกรานต์เนาะ คิดว่าต้องทะลุแน่นอนครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องครับ เอาเลขสองหลักเนาะสิบล้านครับสิบล้านวิว นะครับ เพลงที่ได้ยี่สิบยี่สิบกว่าล้านแล้วนะครับยี่สิบล้านแล้วนะครับเพลงอีหยังครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นเพลง หมอลำเพลงแรกนะครับที่ยอดวิวสูงนะครับหมอเพลงหมอลำเนาะ ของอีหล่าเนาะที่ น่าจะยี่สิบล้านแล้วนะครับตอนนี้ครับ เดินทางได้อย่างน้อยครับถ้ากี่ล้านวิวแล้วครับตอนนี้ครับยี่สิบไปครับยี่สิบแล้วเนาะ เอาเลขสองหลักครับสาวส่ำน้อยคอยฮักดันสิบล้าน อ่า นะครับฟังครับมื้อละห้ารอบสิบรอบครับ เอ่อคนหมื่นคนฟังแป๊บเดียวนะครับเนาะยอดวิวขึ้นรัวๆนะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับ เข้าไปฟังครับมื้อละห้ารอบสิบรอบก็ว่าไปครับฟังไว้นำเฮ็ดงานไปพร้อมโอ้ เข้าบรรยากาศครับพี่น้องครับ สำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับ อ่านะครับ สวัสดีแปดท่านครับแปดท่าน รับฟังรับชมรับฟังทางไหนเนาะแปดท่านนี่ครับ นะครับ พี่น้องมีมีความรู้สึกจั่งใดครับ เอ่อ เดี๋ยวขอสอบถามแล้วกันเนาะว่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศมีความรู้สึกจั่งใดกับการ ช่วงเช็กซาวด์เนาะแม่นบ่ครับ ช่วงเช็กซาวด์ที่มีคนมาหุ้มหุ้มหุ้มเข้ามาแล้วก็ให้รางวัลน้ำใจครับ อยากรู้ความรู้สึกของพ่อๆแม่ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะครับว่าคิดจั่งคิดเห็นจั่งใดครับเนี่ยครับกับช่วงเช็กซาวด์ที่มี พ่อๆแม่ๆว่าจะเป็นวัยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบหรือวัยวัยรุ่นวัยจิ๋วนะครับ ต่างต่างเข้ามานะครับให้รางวัลน้ำใจนะครับช่วง check sound เนาะนะครับอีหล่าก็สิ check sound ประมาณสองเพลงนะครับเนาะมีความรู้สึกจั่งใดครับช่วง check sound ที่มีคนมาหุ้มเข้ามาหน้าเวทีหุ้มเข้ามาขอลายเซ็นหุ้มเข้ามาให้รางวัลน้ำใจครับอยากรู้ความรู้สึกของพ่อๆแม่ เอฟ ซี พลังพลังเงียบพลังบวกทุกๆพลังครับลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใดครับความรู้สึกนะครับอานะครับรู้สึกจั่งใดคอมเมนต์มาครับจากหลังจากจบคลิปนี้เด้อนะพี่น้องหลังจากจบไลฟ์นี้นะครับคอมเมนต์มาในในในนี้ได้นะครับเนาะใต้ไลฟ์นี้ใครได้ครับหรือใต้คลิปได้เดี๋ยวผมตัดเป็นคลิปตัดเป็นคลิปให้ลงให้เบิ่งนะครับคอมเมนต์มาได้ครับคิดเห็นจั่งใดครับกับเรียกว่าหยังกับปรากฏการณ์การรับทิปหน้าเวทีช่วง check sound นะครับที่มีคนหุ้มเข้ามาให้รางวัลน้ำใจขอลายเซ็นนะครับเซ็นเสื้อต่างๆนะครับนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี รู้สึกจั่งใดครับคอมเมนต์มาหลายนะครับนะครับอยากรู้ความรู้สึกครับคอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องครับอากาศก็เย็นนะครับช่วงนี้ครับรักษาสุขภาพเด้อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของอีหล่าเองก็เลยเนาะนะครับรู้สึกจั่งใดเม้นมากันได้หลายครับพี่น้องครับรู้สึกในเม้นมาเม้นมาครับก่อนเม้นก่อนไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับคลิปนี้ครับผู้ใดเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กับคำถามมีความรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์แม่นบ่ครับพี่น้องที่มีคนหุ้มเข้ามาช่วง check sound นะครับมาให้รางวัลน้ำใจมาขอลายเซ็นมาจับมืออ่านมือโชกมือหมานอีหล่าเคยมีมาก่อนบ่ครับแบบนี้ครับเคยมีมาในประวัติศาสตร์บ่ครับลองคอมเมนต์มาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะลองคอมเมนต์มาหลายครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับคอมเมนต์มานะครับ